มาแล้วครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในคู่ของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นะครับเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เรียกได้ว่าผลงานกำลังดีวันดีคืนเลยนะครับสำหรับทางทีมเจ้าบ้านหลังไม่แพ้ใครมาสามนัดซ้อนๆนะครับด้วยสถิติชนะหนึ่งเสมอสามนะครับทำให้ตอนนี้พวกเขาเองรั้งอันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนนะครับด้วยผลงานชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สิบเจ็ดมียี่สิบหกยิงได้สี่สิบเสียไปห้าสิบแปดนะครับขณะที่ฟอร์มของทีมเยือนเองก็ถือว่าจัดจ้านใช้ได้นะครับหลังคว้าชัยมาสองจากห้านัดหลังสุดครับสถิติที่เหลือนี่ก็เสมอหนึ่งแพ้สองนะครับทำให้ตอนนี้เองพวกเขารั้งอันดับที่สิบหกนะครับด้วยผลงานชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้สิบสามมีสามสิบสี่คะแนนยิงได้สามสิบสามเสียไปสี่สิบเก้าครับ มาดูกันที่ความพร้อมกันบ้างนะครับทางทีมเหย้าครับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์เองของวิกเตอร์เปเรราครับผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสครับสภาพทีมถือว่าขาดตัวสำคัญเลยนะครับเพราะว่าจะไม่มีตัวของมาเทอุสคุนยานะครับแนวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบนส่วนคนอื่นๆที่บาดเจ็บเองก็มีทางเลออนชิโบเม่เอนโซกอนซาเลสซาซาคาไลซิชแล้วก็ทางเยซอนมอสเกรานะครับโดยวูฟครับวันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นโชเซ่ซาครับกองหลังจะมีแมตโตเฮอร์ตี้เอมานูเอลอักปาดูโตติโกเมสนะครับด้านกลางเองจะมีเนลสันเซเมโดครับอังเดรตริกดาร์ชูอัลโกเมสและรายานเอ็ดนูรีครับคู่ตัวรุกจะเป็นมาเชลมูเนซี่จับคู่กับชองรีเนเมลการ์ดครับส่วนนักตัวเป้าเป็นยอร์เกนสตานลาเซนครับ ส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับความพร้อมในวันนี้ครับทางเกรแฮมพอตเตอร์กับเฮดโค้ชเองยังต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของนิคลาสฟาวคูครับที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่านะครับส่วนมิคาอิลอันโตนิโอกับทางคลายเซนซิโอซัมเมอร์วิลครับทั้งคู่นั้นยังคงต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่เจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยเวสต์แฮมวันนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นอัลฟงอาเรโอล่าครับกองหลังจะมีชองแคร็กโตติโบแม็กซ์คิวมานและแอรอนเคสเวลครับแดนกลางเป็นแอรอนวานบิซาก้าโทมัสชูเชกแอซอนออเรสแล้วก็โอลิเวอร์สกาเลตครับคู่ตัวรุกจะเป็นจาร์โปเว่นกับโมฮัมเหม็ดคูดุสครับส่วนหน้าตัวเป้าเป็นลูคัสปาเกต้าครับ คู่นี้ด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์นะครับที่มองว่าทีมหมาป่าเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าตามทรงครับด้วยฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแล้วก็ได้ความได้เปรียบนะครับในเรื่องของเสียงเชียร์ในการเล่นในบ้านด้วยอย่างไรก็ตามครับทางทีมเยือนเองชอบอยู่แล้วนะครับกับสถานการณ์ที่ตกเป็นรองแบบนี้ครับโดยเฉพาะกับเกมนอกบ้านในลักษณะนี้แถมตัวผู้เล่นของพวกเขาเองก็ถือว่าครบครันนะครับแม้ว่าจะต้องรอเช็คอาการของศูนย์หน้าอย่างนิคลาสฟาวคุกเองแต่ละเทียบกับทางเจ้าถิ่นแล้วที่ขาดตัวสำคัญอย่างมาเทอุสคุนย่าเนี่ยดูทรงแล้วเสียหายมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมองมุมวันนี้แล้วขอวางใจเชียร์ทีมอาคันตุกะครับความมั่นใจวันนี้เอาไปห้าดาวเลยครับเชียร์ขุนค้อนรีบถือช้อนไปได้เลยครับเกมนี้รีบช้อนกันเลยนะครับคิดว่าทางทีมเยือนเองน่าจะดีจนถึงขั้นบุกมาเอาชนะได้ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ